แล้วก็ปกตินะฮะยืนจบอยู่แล้วนะสำหรับทีมนี้ 5 นาที ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับว่า ทำ damage ได้มากน้อยแค่ไหน โอเคก็ผมกราบสวัสดีทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel THE KRIT STORY อีกเช่นเคยนะครับผมก็มาต่อกันเลยนะในเกม Dragon Hat <laughs> Dragon Hat อะไร Dragonheir Silent Gods นะครับผม อันนี้เป็นบอสตัวที่ 2 แล้วเนาะสำหรับซีซั่น3 นี้บอสธาตุนะหรือใครหลายๆคนก็จะเรียกว่ากิจกรรมน้องอาราเล่กิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ที่มันจะมีพวกบอสเนี่ยมาให้ตีนะผมไอ้บอสเงาทมิฬโกลาหลเนี่ยคือมันแพ้ธาตุใช่ไหมอย่างคลิปที่แล้วจะเป็นแพ้ธาตุเย็นหัวธาตุน้ำแข็งนั่นเองรอบนี้ผมเลือกเป็นบอสที่แพ้ธาตุสายฟ้านะผมเพราะว่า ID ผมมันมาทางนี้เนาะแล้วผมก็มองว่าบอสตัวนี้มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นด้วย แล้วก็อย่างทีมสายฟ้าที่เราจะมาใช้ตีในวันเนี้ยมันค่อนข้างจะแข็งแกร่งก็เป็นทีมห้าวหาญนั่นแหละนะผมแต่จริงๆอ่ะมันสามารถทำได้ 100M ก็มีนะถ้าเกิดว่าเรามีตัวแบบ ตัวที่มันแบบเอาไว้ตีบอสแบบจัดจ้านจริงๆอ่ะแต่ของผมอาจจะแบบไม่ได้ถึง100 ล้านขนาดนั้นนะผมเนาะก็ใกล้ๆอ่ะได้ประมาณสัก 80-90M ก็โอเคอยู่โอเคเพื่อเป็นเขาเรียกว่าเป็นแนวทางนะเป็นแนวทางสำหรับใครที่กำลังตามเรามานะแต่ว่าใครที่ล้ำเราไปแล้วอ่ะเซิร์ฟเวอร์ที่เขาล้ำเราไปก่อนประมาณสัปดาห์หนึ่งอะไรเงี้ยหรือว่าเซิร์ฟที่พอๆกับผมอ่ะอาจจะไม่ได้ทันเอาไปเป็น guideline หรือว่าใช้ในการลอกทีมเอาแล้วลอกการบ้านเนาะ ลอกการบ้านนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นคนที่ตามเรามาสักประมาณ 3-4 อาทิตย์ หรือว่าประมาณเดือนนึงอะไรเงี้ยอาจจะเอามาเป็น guideline ได้เป็นแนวทางได้สำหรับคนที่ไปก่อนหน้าเราก็เอาไปว่าเป็นความบันเทิงแล้วกันนะครับผม <laughs> แล้วบอสตัวนี้เป็นเหมือนตัวละครไอเนี่ยเปิดให้ดูตัวนี้เตกามอฟฟินคือตัวนี้เลยนะผมแค่เปลี่ยนโมเดลตัวละครส่วน skill ทุกอย่างคือเหมือนกันเป๊ะๆได้คำว่าเป๊ะๆเลยนะเนี่ยคือมันแค่เปลี่ยนรูปร่างหน้าตาเฉยๆผมก็ไม่รู้ว่าเขาขี้เกียจหรือเปล่าหรืออะไร <laughs> แค่เปลี่ยนหน้าตาบอสไปนะครับผม มาดูที่รายละเอียด skill ของบอสแล้วกันจริงๆแล้ว skill บอสผมขอไม่ลง detail ลึกเพราะว่าเราพูดไปในพวก แนะนำตัวละครแต่ละซีซั่นแล้วเนาะซีซั่น1 2 3อะไรเงี้ยเพราะว่าแบบมันคือ skill เดียวกันแล้วก็ตัวละครคล้ายๆกันแต่ว่าการจ่าย skill อาจจะไม่เหมือนกันเพราะว่าไอ้พวกบอสอะมันจะชอบจ่าย skill ที่เป็น skill ต่อสู้2ครั้งแล้วก็มี skill ultimate 1ครั้งใช่ไหมแต่ถ้าเป็นทั่วไปมันก็จะเป็นแบบว่าคือเหมือนที่เราเล่นปกติก็จะจ่าย skill ต่อสู้ก่อนแล้วจ่าย skill ultimate ได้เลยอะไรเงี้ยใช่ป่ะ อันนี้ก็แนะนำให้มีค่าความแม่นยำเกิน270นะครับผมก็จะสามารถทำให้แปะสถานะ debuff ได้ค่อนข้างชัวร์เนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ถึงถามว่ามันแปะติดไหมมันแปะติดนะแต่แค่โอกาสมันจะน้อยลงแค่นั้น skill ติดตัวของไอตัวสเตไอบอสตัวนี้นะก็คือเมื่อบอสสร้างความเสียหายให้กับศัตรูก็จะมีโอกาส 25% ที่จะทำให้ติดสถานะ debuff แบบสุ่มนะ1อย่างก็คือเนี่ย4อย่างเนี่ยสุ่มเลยนะครับผมแต่ว่ามันจะเปลี่ยนไปก็คือปกติอะถ้าเป็นสเตกามอฟฟินมันจะเป็นพวกแบบห้าม buff เป็นแบบหักดาบเป็น ลดความแม่นยำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าสำหรับตัวบอสอ่ะมันจะเปลี่ยน debuff อาจจะมีลดพลังโจมตีอยู่ แล้วก็ลดคีนู่นนี่นั่นอ่ะนะมันจะเปลี่ยน debuff ส่วน skill ต่อสู้อันนี้ก็คือมันจะ mark หัวศัตรูใช่ไหมแล้วก็ทำให้ติดเครื่องหมาย 6 วินะครับผมในช่วงเวลา 6 วิอ่ะถ้าเกิดว่าฮีโร่ จะยิงธนูใส่เพิ่มเติมก็ตามเมื่อไหร่ก็ตามที่หมายถึงว่าศัตรูอ่ะยิงเขาเรียกว่าจ่ายการโจมตีแบบโจมตีพื้นฐานอ่ะไอตัวบอสอ่ะก็จะยิงสวนยิงธนูสวนมาที่ตัวที่โดนปักเครื่องหมายอะนะในระยะเวลา 6 วิซึ่งมันแบบค่อนข้างจะเอามาแก้ทางพวกแบบสายห้าวหาญโดยเฉพาะเลยนะแต่ก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับเพราะว่ามันยิงไม่ได้แรงมากจริงๆนะยิ่งเรามี skill แบบยิ่งเราแบบทำทีมที่สามารถลดพลังโจมตีบอสได้อะไรเงี้ยก็จะยิ่งทำให้บอสอะโจมตีเบาและอย่างผมว่าบอสตัวนี้มันง่ายตรงที่ว่าบอสมันไม่ได้แรงมากด้วย skill มันเบาแล้วก็โจมตีก็เบายิ่งโดนลดพลังโจมตีลงหรือหักดาบอะไรเงี้ยยิ่งตีเบาเลยยิ่งทำให้เรายืนได้ค่อนข้างสบายอ่ะเพราะว่าสังเกตบอสที่ผ่านมาคลิปที่แล้วเราก็ยืนจบ5นาทีนะคลิปนี้เราก็ยืนจบ5นาทีเอาจริงๆนะทุกบอสทุกตัวตอนเนี้ย6ตัวคือผมยืนจบ5นาทีได้หมดเลยนะไม่ต้องผมก็ได้คือทุกคนอ่ะส่วนใหญ่ก็จะยืนจบ5นาทีแต่ว่าเรื่อง damage อาจจะอยู่ที่ตัวละครว่าเราสามารถรีด damage ได้มากน้อยแค่ไหนนะในระยะเวลา5นาทีบอสเนาะเพราะมันให้เวลาการตีบอส5นาทีไงใช่ไหม5นาทีก็อยู่ที่ว่าเราทำ damage ได้มากน้อยแค่ไหนส่วนใหญ่ที่จะเอามาทำ damage ได้เยอะก็คงจะหนีไม่พ้นสายห้าวหาญนะสำหรับบอสตัวนี้เนาะก็ขึ้นอยู่กับว่าจะเป็นห้าวหาญแบบมีเนจันก้าหรือเปล่าหรือว่าเป็นห้าวหาญเอเวริออสหรือว่าที่ผมเห็นแบบคนตีได้ 100M ส่วนใหญ่จะเป็นแบบห้าวหาญแบบใช้ชันทานะซึ่งบอสตัวเนี้ยอาจจะมีเรื่อง position หรือว่าตำแหน่งการยืนนั่นเองนะผม position กับตำแหน่งการยืนค่อนข้างมีผลมากๆเลยนะสำหรับบอสตัวนี้โอเคแหละ skill ต่อสู้มันเป็น skill เป้าเดี่ยวใช่ไหมคือล็อกหัวและ mechanic ในการล็อกหัวก็คือมันจะล็อกใส่ตัวที่มีพลังโจมตีเยอะสุดในทีมเรานะตัวไหนมีค่า ATK อ่ะค่าพลังโจมตีเยอะที่สุดมันจะล็อกตัวนั้นซึ่งเราก็ไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไมบางทีบอสมันไปหักให้มันไปปักหัวตัวหน้าตัวหลังแบบปักมั่วเป็นเพราะว่าตัวแรกที่มันปักอ่ะมันไปโดน debuff ลดพลังโจมตีมันอาจจะทำให้ตัวที่เราเขาเรียกว่าอะไรเราตั้งให้มันมีพลังโจมตีเยอะที่สุดเพื่อเป็นตัวล่อ skill บอสใช่ไหมบางทีอ่ะมันโดน debuff ที่เป็นลดพลังโจมตีมันทำให้พลังโจมตีมันหายไป 25% พอพลังโจมตีหาย 25% เนี่ยพลังโจมตีมันก็หายไปใช่ไหมมันก็จะไป mark ตัวอื่นแทนที่เป็นตัว damage เยอะขึ้นลองจากตัวแรกที่เราตั้งไว้มันก็อาจจะมั่วส่งเดี๋ยวเราจะไปดูตัวอย่างในเกมเนาะเพราะว่ายังไงมันก็จะไม่ล็อกตัวนั้นตลอดเพราะว่าไอ้บางทีอ่ะอย่างที่ผมบอกตัวที่ mark บางทีมันโดนลดพลังโจมตีแล้วมันเลยไป mark หัวตัวอื่นประมาณนั้นอ่ะ position สำคัญเพราะว่าตัวนี้มันจะมี skill หมู่ที่ค่อนข้างกว้างใช่ไหมมันต่างจากบอสบางตัวที่แบบ skill โดนทั้งจอแบบสุ่มแบบคลิปที่แล้วใช่ไหมหรือว่า skill ปาดทีเดียวทั้งจออะไรอย่างเงี้ยก็คือโดนทุกตัวมันหลบไม่ได้อยู่แล้วใช่ปะแต่ว่าอันเนี้ยเราหลบได้นะเราเอาตัว damage ของเราหรือว่าตัวที่ไม่อยากให้โดน skill อะไปหลบ damage ได้เพราะว่าเราไม่อยากให้โดนบ่อพิษถามว่าบ่อพิษมันแรงไหมมันไม่ได้แรงขนาดนั้นแต่ว่ามันจะทำให้เราทำ damage ได้น้อยเพราะว่าเวลามันใส่บ่อพิษอะบ่อพิษมันจะอยู่ประมาณ8วิแล้วมันจะสร้างความเสียหายทุกๆ1วิซึ่งมันจะไป combo กับ skill ติดตัวของมันใช่ไหมเวลามันสร้างความเสียหายมีโอกาส 25% ที่จะติดสถานะ debuff พวกเนี้ยและไอเนี้ยมัน มัน8วิใช่ปะแล้วก็สร้างความเสียหายทุกๆ1วิก็คือพูดง่ายๆมันทำ damage ทั้งหมด8ครั้ง8ครั้งก็มีโอกาสที่เราจะติด debuff เนี่ยแบบสุ่มอ่ะแบบบางทีก็ติด3 debuff บางทีก็ติด2 debuff อ่ะแล้วแต่ขึ้นอยู่กับเปอร์เซ็นต์เนาะประมาณนั้นแล้วถ้าเกิดว่าเราไปติด debuff ที่เป็นแบบว่าลดพลังโจมตีอย่างเงี้ยโอเคมันก็จะเปลี่ยนเป้าหมายใหม่ในการไปก็แล้วในการไป mark หัวทีมที่ผมเลือกใช้วันนี้ก็เป็นทีมนี้ครับผมนะครับผมทีมหน้าตาประมาณนี้เลยมีไอโอล่าเป็นตัวทำเกราะแตกแล้วก็ หักดาบนะครับผมลดพลังโจมตีนั่นเองก็ใส่ของเป็น damage แฝงไปด้วยแล้วก็จะมี อาริโวเป็น damage หลักตัวหนึ่งตัวแรกแล้วก็เอเวลิออสก็เป็น damage หลักตัวหนึ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็น damage แบบเป็นตัวขยาย damage เพราะว่าสายห้าวหาญมันจะมีสิ่งหนึ่งก็คือไอ้พวก skill ที่มันเป็น stand อะที่มันแบบมีร่างเงาออกมาช่วยโจมตีนู่นนี่นั่นหรือว่าเป็น damage แฝงขึ้นมาใช่ไหมเนี่ยเอเวลิออสผมก็ใส่เห็นแจ้งเยอะๆก็จะได้ damage แรงๆแล้วก็เอเวลิออสก็ใส่เป็นตัว build damage ปกติอะเป็น ATK cri rate cri dam เต็มที่เลยนะครับผมแล้วก็ position มีผลนะผมที่ผมยืนอย่างนี้ แบบเพราะว่าผมต้องการให้ skill ultimate ของบอสไอ skill บ่อพิษอะให้มันลงแค่เฉพาะตัวข้างหน้าแต่บางทีมันก็จะไหลไปลงตัวหลังนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าตัวชูทาผมอะมันเขาเรียกว่า damage มันหายมันโดนลด damage อะไรเงี้ยมันก็จะไปแปะตัวที่ damage รองลงมาก็คือเอเวลิออสของผมเนาะเพราะว่าไอ้ทาริโว damage มันแค่เท่าไหร่ 3,000 กว่าเกือบ 4,000 แต่ว่าไอ้พวกเนี้ยมัน damage 5,000เนี่ยป่ะ 5,000 5,000 กว่าคือผมพยายามจะให้ชูทา damage สูงสุดเพราะว่าบอสจะได้ปักหัวเขาเรียกว่าปักเครื่องหมายที่ชูทาเป็นหลักมันจะได้ลง damage แค่ตรงนี้ครับผมส่วนนาธาเนียก็มาเป็น sup นะฮะก็เป็นแบบว่าใส่เซตเก็บแทนเพื่อนนะแชร์ damage แล้วก็เน้นให้มัน cooldown ไวๆด้วยคือใส่หลายค่านะให้ถึกด้วยปะป้องกันก็พอมีเลือดก็พอมีใช่ไหมแล้วก็เน้น cooldown เยอะๆเพราะว่ามันจะได้ heal ต่อเนื่องแล้วก็ไอ heal ของมันอ่ะคือมันแบบว่าจะได้ขจัด debuff ด้วยแล้วก็สามารถเสกโล่ได้ทีๆก็ใส่ค่าเห็นแจ้งให้เขาด้วยนะเห็นปะก็แบบใส่หลายอย่างส่วนหัวกัปตันก็เลือกใช้เป็นของไอโอล่านะผมเพิ่มพลังโจมตีเราไปลุยกันเลยดีกว่าเพื่อว่าไม่เป็นการเสียเวลาวิเลออสใส่พัดด้วยนะ คือพวกตัว damage ทุกตัวพยายามจะใส่ถุงมือที่เป็นแบบว่าถุงมือแดงใช่ไหมเพราะเดี๋ยวนี้มันถุงมือแดงมันมา มันจะตีพวกตัวที่เกราะแตกอยู่แบบแรงขึ้นโคตรๆ เห็นปะเวลามันปักหัวก็คือจะปักหัวตัวที่ damage เยอะสุดก็คือเนี่ยของผมปั้นให้ชูทา damage เยอะที่สุด นะครับผมก็จะปักหัว คือถ้ามันปักหัวใครตอน skill เนี่ยอันที่2เนี่ยมันจะยิงบ่อพิษใส่ตรงนั้น คุ้มๆแบบคุ้มๆมันมีวิธีการเล่นหลายแบบนะบางคนก็จะเอาไปยืนข้างหน้า3ตัวอะไรอย่างเงี้ยก็ต่อให้มันจะไปปักหัวตัวหลังใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดว่ายืน3ตัวข้างหน้าแบบเป็นกระจุกอย่างเงี้ยบอสก็เลือกที่จะคุ้มที่สุดก็คือยิง skill ultimate ใส่3ตัวนั้นมันจะไม่ยิงใส่ตัวที่ปักหัว นึกออกใช่ไหม นั่นแหละ คือบอสมันก็จะเป็น feel แบบ AI ฉลาดอ่ะ มันก็จะปักหัวแบบตัวที่แบบคิดว่าแบบลง ปักหัวไว้ แต่ว่าบ่อพิษมันลงให้คุ้มที่สุด แต่ในกรณีนี้ของผมอ่ะก็คือผมไม่ได้ยืนหน้า3ใช่ไหม ผมก็จะยืนเป็นแบบ อย่างนี้ ก็คือมีโอกาสโดนทั้ง2ตัว ถ้าเกิดว่าเมื่อกี้ชูทามันโดนหักดาบ พลังโจมตีลดมันก็มาปักหัวใส่ฮาริโบแทน เห็นปะ นั่นแหละ เนี่ยมันก็จะสลับกันแค่ตรงเนี้ย ถ้าฮาริโบก็คือบอสเรา damage มันไม่ได้สูงขนาดนั้นไง แล้วเรามีหักดาบนู่นนี่นั่นใช่ไหม มันเลยทำให้แบบ เราค่อนข้างจะ สบายหน่อย ไม่จำเป็นต้องแบบซีเรียสว่าแบบ ห้ามโดนนู่นห้ามโดนนี่เลยนะ เพราะว่าทาริโวอ่ะมันเป็นตัวจ่าย damage หลักก็จริงใช่ไหม แต่ว่า มันต้องใช้ค่า cri dam แล้วถ้าเกิดว่ามันไปโดน debuff พวก cri rate cri dam เยอะๆมันจะทำให้ damage มันหาย แต่ถ้าเกิดว่ามันไปแปะใส่ อย่างเอเวอริออสเนี่ย ซึ่งเอเวอริออสอะผมไม่ได้ปั้นค่า cri rate cri dam อะไรเลย มันเลยแบบเวลามันโดนหัก เรื่อง cri rate cri dam ไปอะมันไม่ได้ส่งผลกระทบกับ เอเวอริออสเท่าไหร่ ถ้าเทียบกับทาริโวนะ เพราะเอเวอริออสใช้ค่าแค่ค่าเห็นแจ้งกับ ATK อย่างเดียว นอกนั้นก็คือช่างมันค่าคีไม่สนใจ เนาะ อันนี้ผมก็ปล่อยมันตีไปเรื่อยๆ แล้วก็ปกตินะฮะยืนจบอยู่แล้วนะสำหรับทีมนี้ 5 นาที ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับว่า ทำ damage ได้มากน้อยแค่ไหน ก็เล็งไว้สัก 90M อ่ะนะได้ค่าเท่าพอเดิมอ่ะ จริงๆได้เยอะกว่าเดิมกว่าอาทิตย์ก่อนๆนะเพราะว่าผมแลก artifact ทองมาให้ทาริโวเลย damage แบบ เวอร์มาก ยิงดอกแบบตอนจ่าย ultimate อะดอกละเป็นแสนอะ ถ้ามันยิง3ดอกเห็นไหมดูดิ ว่าเอาเรื่องเอาราว45 วิสุดท้าย จะถึงหรือเปล่านะ คือถ้ายังไม่ถึง 90M ผมก็อาจจะ ไปตีอีกรอบแต่ว่าไปตีนอกรอบนะครับผม จริงๆก็โอเคนะเกือบ 90M แต่แบบขาดอีกนิดเดียวเองนะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไว้ไปตีนอกรอบอีกทีแล้วกันนะผมนะประมาณนี้ถามว่า ไม่มีตัวเขาเรียกว่าไม่มีตัวนี้ไม่มีตัวแบบผมนี่ไงให้ตัวอื่นได้ไหมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสามารถใช้ตัวอะไรแทนได้บ้างนะครับผมไฟฟ้าคือมีบางคนบอกว่าไม่มีชูทาหรือว่าไม่มีตัวไว้ตัวล่อก็คือว่ามีปัญหาเรื่องตำแหน่งแล้วก็เรื่องตัวละครเนี่ยอันนี้ผมลองปั้นเอามา test ไว้หลายแบบเหมือนกันนะที่เพื่อที่จะได้คะแนนให้เยอะที่สุดอะเนาะสำหรับ 22M มันแบบทุกคนน่าจะไม่มีปัญหาปะถ้าเกิดว่าใครเล่นห้าวหาญอยู่แล้วอะใช่ไหมแทบจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่อง 22M เพราะว่าบอสมันไม่ได้โหดขนาดนั้นนะอ่ะก็อาจจะเป็นน้องวานิก็ได้นะผมเป็นตัวล่อ damage ไม่ใช่ดิเขาเรียกเป็นตัวล่อ skill นี่บอสมันอะปักหัวเพราะว่าต่อให้จะโดนลดพลังโจมตีอ่ะถ้าเกิดว่าเราบิวให้น้องวานี damage แบบเยอะเยอะเยอะที่สุดในทีมอ่ะมันก็จะเป็นตัวล่อ skill ใช่ป่ะแล้ว skill ของน้องคืออันเนี้ย skill ต่อสู้เพิ่มพลังโจมตี 30% สิ่งนี้มันก็จะมาทดแทนลดพลังโจมตีแบบ 25% อันนี้นะมันเลยทำให้เวลามันโลนหักดาบนู่นนี่นั่นอ่ะมันแทบจะไม่ค่อยเปลี่ยนเป้าหมายนะถ้าเกิดว่าน้องวานี้สามารถจ่ายใน skill ที่ถูกต้องใช่ไหมแบบจ่ายปุ๊บแล้วก็โดนหักดาบแต่ว่ามี buff อันนี้อยู่บอสก็ไม่เปลี่ยนเป้าหมายก็ยังจะล็อกน้องวานี้ต่อไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นการยืนแบบนี้ก็ได้จะยืนอย่างนี้ก็ได้นะครับผมเพราะว่าสุดท้ายแล้วบอสก็จะไปล็อก skill ใส่น้องวานี้อย่างที่ผมบอกและไอตัวข้างหน้าเนี่ยจะไม่โดนบ่อพิษมันก็จะไปลงใส่ตัวแค่2ตัวหลังแค่ตรงนี้นอกใช่ไหมอาจจะยืนอย่างนี้ก็ได้อันนี้ผม test มาแล้วก็ damage ไม่ได้โหดอะถ้าเทียบกับว่าเพราะว่าถ้าเล่นอย่างเงี้ยมันจะไม่มีหนึ่งมันไม่มีคนหักดาบถามว่ายืนได้ไหมมันยืนได้นะแต่ว่าน้องวานี้จะยืนไม่จบอาจจะเหลือเวลาสัก40วิ50วิอันนี้แล้วแต่ item ที่เราบิวนะครับผมแต่ว่ายืนยากเพราะว่าไม่มีหักดาบ2ก็คือไม่มีตัวทำเกาะแตกคือจะทำเกาะแตกก็คือต้องเอามาใส่ให้ชูทาอย่างเงี้ยใช่ปะหรือเอามาใส่ให้ อาริโวแทนทำเกาะแตกซึ่งมันจะทำให้ตัว damage พวกเนี้ยมัน damage มันหายไปเพราะว่าต้องมาถือไอ้ damage เกาะแตกไอ้ถือไอ้ artifact เกาะแตกอีกแล้วทำให้ damage มันหายไปซึ่งผมมองว่าไม่ค่อยคุ้มอันนี้บางทีนะกรณีที่ใครที่อยากจะลองใช้วิธีแบบนั้นดูก็ได้นะครับผมหรือว่าถ้าไม่มีตัวละครทองแบบนี้มีตัวไหนน่าสนใจบ้างก็เข้าหาทุกตัวได้หมดเลยจริงๆไม่ว่าจะเป็นนิมบัสได้นะครับผมเอามาเป็นชาโกก็ได้แล้วก็น้องวานิได้ใช่ไหมหรือว่าจะเป็นตัวฟ้ายกตัวอย่างเช่นเป็นฮอกก็ได้นะผมเป็นแยกนัสได้หมดเลยเอาหาทุกตัวดีหมดกรณีที่เราไม่มีหรือว่าถ้าเกิดใครมีชันทานอ่ะเอามาแทนเอเวลิออสได้นะก็เปลี่ยนตำแหน่งเอาเอเวลิออสออกใช่ไหมใช้ชันทานใส่เข้าไปอันนี้ผมไม่มีไงผมก็เลยไม่ได้เอามาเปิดให้ดูเนาะเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูว่าตัวไหนเนี่ยชันทานมาใส่ให้ก็ได้ก็จะเป็นตัวละครตีใกล้2ตัวที่ได้แล้วก็เปลี่ยนตรงทาริโบไม่มีทาริโบใช่ไหมเอานิมบัตแทนได้ บัตแทนได้ หรือถ้าเกิดว่าไม่ได้มี ชูทาก็จะเป็นชาโกได้ชันทาได้ อันนี้คือจะไม่มีตัวทองเลยนะนี่ผมสมมุติว่าเป็นชันทาแล้วกัน อย่างเงี้ยก็อย่างนี้ก็ได้ ไม่มีตัวละครทองก็สามารถทำ damage ได้เยอะ น่าจะประมาณ 70M ได้ 60-70M ผมว่าถึงอยู่แต่เห็นในคลิปนี่คือบางคนเขาว่าเล่นอย่างนี้ใช่ไหมมันแทนไอเวลิออสไอทาริโบอาจจะแทนกับนิมบัสอาจจะไม่เท่ากันก็ได้ แต่ว่ามันอย่างน้อยมันทำ damage ได้ดีไม่แพ้ตัวอื่นเลย ที่แบบเป็นตัวทองอะนะมีกาเลตแทนก็ได้นะผมกาเลตก็ได้อย่างนี้ประมาณนี้เนาะเป็นไอเดียแล้วกันเป็นไอเดีย ส่วนสายอัศนีบาทผมไม่ค่อยแนะนำนะในการใช้ในการตีบอสเพราะว่ามันง่อยมากมันเป็น skill หมู่ไงแล้วมันไม่ได้แรงขนาดนั้น แล้วก็บอสก็ไม่มีเวลาให้พี่เต้มานั่งเก็บ stack 30 stack เพื่อจ่าย skill หรอกนึกออกไหมต่อให้มันจะมีตัวชงผมว่าก็ไม่แรงเท่าเล่นห้าวหาญจริงๆ เล่นห้าวหาญตอบโจทย์กว่าในการตีบอสก็ประมาณนี้แล้วกันถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะเป็นกำลังใจให้ช่อง THE KRIT STORY ด้วยไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะสำหรับวันนี้ช่อง THE KRIT STORY ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ในบอสตัวถัดไปแล้วกันนะครับผมบ๊ายบาย